ที่สถานการณ์ที่ซูดานสถานการณ์ยังน่ากังวลอย่างมากนะคะ เพราะยังไม่มีแนวโน้มว่าคู่ที่มีการสู้รบขัดแย้งกันจะหาทางยุติลงได้นะคะ ขณะที่พลเรือนซึ่งโดยเฉพาะที่ติดอยู่ในพื้นที่สู้รบ ก็กำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ผู้คนจำนวนมากก็ได้โพสต์ข้อความและคลิปวิดีโอลงทางโซเชียลมีเดียเพื่อร้องขอการสนับสนุนจากนานาชาติค่ะ
นักศึกษาของมหาวิทยาลัยคาทูมในเมืองหลวงของซูดาน ได้โพสต์คลิปวิดีโอของกลุ่มนักศึกษาอย่างน้อย แปดสิบแปด คน และเจ้าหน้าที่อีกประมาณ ยี่สิบ คน ที่หนีเข้ามาหลบภัยในห้องสมุดของวิทยาลัยวิศวกรรม ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกับมหาวิทยาลัย พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา และตอนนี้สถานการณ์แย่ยิ่งกว่าเดิม เพราะไม่มีทั้งน้ำและอาหาร นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาเสียชีวิตหนึ่งคน หลังจากออกไปนอกรั้วมหาวิทยาลัย และมีนักศึกษาได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
Uh, we're fine.
ส่วนหญิงสาวคนนี้ยังคงอยู่ในบ้านของ
Uh, we're safe.
เธอที่กรุงคาทูม
Uh, the power has
โดยเล่าว่าสถานการณ์ในตอน นี้ไฟฟ้าดับ
That was something,
และเธอได้ยิน
you know, it's like,
เสียงระเบิดดัง
I don't even know what it is anymore.
ตอนนี้ตัวเธอยังคงปลอดภัย ดี แต่มีความวิตกกังวลเล็กน้อย
Is it a propelled grenade? Is that a military strike?
เพราะที่บ้านไม่มียาเบา หวาน
I don't even know.
เนื่องจากตามปกติแล้วเธอจะ
But
ทานยาที่ทำงาน
we're good.
แต่โชคดีว่าที่
Uh, we keep in touch with family
บ้านยังพอมีของอย่างอื่น
via text,
ที่ช่วยบรรเทาไม่ให้โรคเบาหวาน
via very short phone calls just.
กำเริบ
And yeah, I want to find a place which is very very far from my place, and I want to get the
ส่วนบล็อกเกอร์ชาวอินเดียวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ ยังคงถ่ายทอดสดสถานการณ์ในกรุงคาทูม โดยเมื่อวานนี้เขาพยายามโบกรถเพื่อไปหาที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ เนื่องจากในตัวเมืองไฟฟ้าดับและไม่มีน้ำประปา ซึ่งในที่สุดเขาได้รับความช่วยเหลือจากคนในท้องถิ่น สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้สำเร็จ ในขณะที่ภาพถ่ายดาวเทียมของบริษัทมาซาเทคโนโลยี แสดงให้เห็นถึงความเสียหายของสถานที่สำคัญหลายแห่งในกรุงคาทูม ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการและการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาล สนามบินนานาชาติเป็นต้น ทั้งนี้มีรายงานว่าเอกอัครราชทูตของสหภาพยุโรปประจำซูดาน ถูกโจมตีที่บ้านพัก แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ด้านโฆษกของสหภาพยุโรปให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้รับการอพยพแล้ว และกำลังมีการประเมินเรื่องความปลอดภัย ด้านอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในซูดาน
I strongly condemn the outbreak of fighting that is taking place in Sudan
ยุติการ ทำสงครามทันที ฟื้นฟูความสงบ
and appeal to the leaders of the Sudanese Armed Forces and the Rapid Support Forces
และ เริ่มการเจรจาเพื่อ คลี่คลายวิกฤต สถานการณ์ ในซูดานตอนนี้นำไปสู่การสูญเสียชีวิต
to immediately cease hostilities, restore calm,
ซึ่งแต่เดิมสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมใน ซูดานก็อันตรายอยู่
and begin a dialogue to resolve the crisis.
แล้ว แต่ว่าตอนนี้เข้าขั้นหายนะ พร้อม ประณามการทำร้ายประชาชน
Any further escalation could be devastating for the country and the region.
และเจ้าหน้าที่ของหน่วย งานด้านมนุษยธรรม
Restore order
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
and return to the path of transition.
รวมไปถึงการพุ่งเป้าโจมตีและปล้นสะดมทรัพย์สิน
The humanitarian situation in
ในขณะที่นักวิเคราะห์มองว่า ตราบใดที่ผู้นำของกองทัพซูดานและกองกำลังกึ่งทหาร ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งยังเป็นคนเดิม โอกาสที่จะยุติการสู้รบ และใช้วิธีเจรจาเพื่อแก้ไขความขัดแย้งน่าจะเป็นไปได้ยาก ซึ่งจะทำให้การสู้รบอาจจะยืดเยื้อออกไปอีกนานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน